ก็สวัสดีนะครับผม <coughs> วันนี้ผมก็จะมา test เก็บเสียงซะหน่อยนะครับผม ก็เป็นของ ช่างอาทิตย์นะครับผมส่งมาให้ test พอดีผมอัปเดตขึ้นมาหน่อยนิดหน่อยนะครับผม อันนี้ก็เป็น ตัวปืนนะครับ ลำกล้องยาว1 เมตรนะ อันนี้จะเป็นท่อเก็บเสียง6ขุนนะครับจะเป็นรังผึ้งอยู่ข้างในนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่แหวนเฉยๆนะเสริมรังผึ้ง ก็เห็นว่าเงียบดีนะครับผมของช่างอาทิตย์นะก็ลองมา test ให้ดูกันแล้วก็ดูกลุ่มกระสุนด้วยว่าจะเพี้ยนไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวมา test กันนะครับ นัดแรกไม่โดนนะ อ้าวหล่น โอเคยังเหลือกระป๋องอยู่ ด้านขวาอยู่นะครับเหลือเมตรอยู่ เหมือนมันจะมุดลงหน่อยหนึ่งนะใส่เก็บเสียงอ่ะ เราต้องดึงเป้าขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ พอดึงขึ้นอีกก็โดนจังๆนะ ถ้าใส่เก็บเสียงก็คือต้องไปปรับสโคปอีกทีหนึ่งนะ แก๊สก็เหมือนจะหมดแล้วด้วย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะพอดี พ่อแกเขาขับรถไถ อันนี้ออกขวาไปนิดนึง ก็เวลาเล่นพวกนี้นะครับก็กดแก๊สให้สม่ำเสมอนะครับผม อันนี้ก็ออกขวาฮะ ลองหมุนไปเก็บเสียงดูนะครับ ว่าจะ โอเคไหม ก็กลับมาละ ลองยิงดูอีกครับเพราะว่าจะดูว่ามันจะ กลุ่มมัน จะได้ไหม หรือมันจะเพี้ยน ถามว่าเสียงเงียบไหมก็เงียบเลยครับเพราะว่าเงียบกว่าปกติใส่แหวนธรรมดานะ โอเค ยังตรงอยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเคละ ก็พอเรา ตั้งมันได้นะครับว่า มันหมุนไปทางไหนแล้วมันตรงเราก็ mark ไว้ แล้วก็ใส่ที่เดิม เพราะว่าจะให้มันเป๊ะเลยเนี่ยเหมือนแบบ ไปกลึงเอาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่าท่อพวกนี้ยังไงมันก็มีแอ่นมีเบี้ยวร้อยทั้งร้อยครับ แต่เราก็มีเทคนิคในการแก้ไขมันนะครับผม แล้วแต่เทคนิคแต่ละช่างนะ กลุ่มกระสุนโอเคเลยครับ รู้สึกว่าจะเข้ากลางตลอดเลยนะ อันนี้ลงนิดนึง อ่ะเดี๋ยวยิงอีกสักนัดหนึ่งนะครับนัดสุดท้าย ระยะก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับเกือบ20 เมตรนะ โอเคกลุ่มกระสุนใช้ได้นะครับถือว่าแม่นเลยเพราะว่าปืนทรงนี้จะค่อนข้างดีในเรื่องของ มันจะมีตัวประคองลำกล้องค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่เยอะเท่าไหร่นะถ้าทำแบบ บูพับพวกนี้ถ้าเกิดเป็นตัวประคองยาวถึงเนี่ยมันจะดีนะครับช่วยประคองลำกล้องทำให้กลุ่มกระสุนเนี่ยจะโอเคขึ้นนะครับ ก็มันจะไม่แกว่งนะถ้าสังเกตดีๆเนี่ย มันมีโอกาสแกว่งนะ <laughs> ยิ่งยาวยิ่งแกว่งครับผม ถ้าลำกล้องยาวดีไหมดีครับกลุ่มกระสุนดี แต่มันแกว่งก็อาจจะไม่ดีนะครับผมก็สำคัญทำให้มัน balance กันก็ดีนะครับผมก็แล้วแต่ความชอบครับแล้วแต่รูปทรงความชอบนะครับ <coughs> ผมก็มา test ให้ประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้ลำแล้วก็ mark ไว้นะมันอยู่เท่านี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะ mark เก็บเสียงไว้เหมือนกันนะครับผมว่ามันอยู่เท่านี้ แล้วก็ใส่ปกติทำให้ศูนย์ได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้มันต้องไปปรับขึ้นนะครับ เพราะว่าถอดเก็บเสียงออกกับใส่เก็บเสียงเนี่ย กลุ่มกระสุนมันจะสูงต่ำนะครับผมใส่เก็บเสียงมันจะต่ำลง เหมือนมันจะ drop ลงอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะก็มา test ให้ดูประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเอามา test ให้ดูเก็บเสียงนะครับ6ขุน โอเค โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again next time. Bye.